สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHEM Note โน้ตเคมีกับครูแพรวค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ EP นี้เราก็จะมาต่อจาก EP ที่แล้วค่ะ นั่นคือเรื่องของแบบจำลองอะตอมนั่นเอง ใน EP ที่แล้วนะคะ เราได้ เรียนรู้นะคะ แล้วก็ทบทวนในส่วนของแบบจำลองอะตอมของดอลตันไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบจำลองอะตอมในสมัยใหม่ใช่ไหมแล้วก็ ถือว่าเป็นแบบจำลองอะตอมที่เขาเนี่ยค้นพบในรูปแบบของทรงกลมใช่ไหมคะทรงกลมตันโดยได้สิ่งที่เขาได้มาคือได้เป็นทฤษฎีอะตอมมา 4 ข้อของดอลตันทฤษฎีอะตอมของดอลตันมา 4 ข้อ แล้วได้รูปแบบเป็น แบบนี้ใช่ไหมเป็นลักษณะของทรงกลมตันนะคะนี่คือแบบจำลองอะตอมของดอลตันนะคะใน EP ที่แล้วนะคะที่วันนี้เราจะมาต่อกันค่ะในส่วนของแบบจำลองอะตอมของทอมสันนะคะ นักวิทยาศาสตร์หลายท่านเนี่ยค่ะ ได้พยายามนะคะในการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อนำไปอธิบายข้อมูลบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีอะตอมของดอลตันนะคะเช่นอะไรบ้างเช่นอะตอมนะคะสามารถแบ่งแยกได้โดยประกอบไปด้วยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าต่างๆนะคะจึงทำให้ นักวิทยาศาสตร์คนแรก เกิดขึ้นในยุคของทอมสันนั่นก็คือเซอร์วิลเลียมครูกส์นะคะหรือครูเรียกสั้นๆว่าคุณครูกส์แล้วกันนะคะ คุณครูกส์เนี่ยค่ะได้ทำการศึกษานะคะเกี่ยวกับการสร้างประจุไฟฟ้าค่ะ โดยเขาเนี่ยได้ทำการ ให้ศักย์ไฟฟ้าเนี่ยผ่านไปนะคะ แล้วก็สูบอากาศเนี่ยในหลอดเนี่ยค่ะออกไปทั้งหมดนะคะ สรุปง่ายๆค่ะว่าคุณครูกส์เนี่ยค่ะเขาได้ ออกแบบนะคะหลอด แก้วชนิดหนึ่งขึ้นมานะคะครูกเนี่ยเขาได้ออกแบบหลอดแก้วชนิดหนึ่งขึ้นมานะคะแล้วเขาเนี่ยได้ทำการทดลองโดยการศึกษาเกี่ยวกับการสร้างประจุไฟฟ้าตัวนี้ค่ะแล้วให้ศักย์ไฟฟ้าเนี่ยผ่านเข้าไปนะคะผ่านเข้าไปในหลอด จากนั้นนะคะทำการสูบอากาศภายในหลอดออกให้หมดเลยนะคะ ซึ่งผลนะคะเมื่อเขาทำการผ่านตัวของกระแสไฟฟ้าแรงสูงเข้าไปเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะเขาพบว่ารังสี จะมีรังสีเกิดขึ้นภายในหลอดนะคะโดยรังสีชนิดนี้ค่ะจะเกิดการเคลื่อนที่ จากขั้วแคโทด ไปยังขั้วแอโนด ไปยังขั้วแอโนดนะคะโดยขั้วแคโทดนะคะจะมีประจุเป็นลบค่ะและขั้วแอโนดจะมีประจุเป็นบวกนะคะครูกเนี่ยจึงเรียกการเคลื่อนที่ของรังสีจากขั้วแคโทด ที่เป็นขั้วลบไปยังขั้วแอโนดที่เป็นขั้วบวกนี้ว่ารังสีแคโทดนั่นเอง รังสีแคโทดนะคะและเรียกหลอดแก้วนะคะสีม่วงๆตรงนี้ค่ะเรียกว่าหลอดรังสีแคโทด โอเคนะคะ หลอดรังสีแคโทดนะคะ ถัดมาค่ะ คุณทอมสันค่ะคุณทอมสันเขาก็ได้ทำการดัดแปลงหลอดรังสีแคโทดของคุณครูกส์ค่ะ ทอมสันนะคะได้ทำการดัดแปลงหลอดรังสีแคโทดของคุณครูกส์ขึ้นมาใหม่นะคะโดยเขาเนี่ยค่ะได้ทำการเจาะรูนะคะที่ตรงกลางของขั้วอะไรขั้วแอโนดเดี๋ยวย้อนนิดนึงค่ะขั้วแคโทดนะคะมีประจุเป็นอะไรคะขั้วแคโทดมีประจุเป็นจำได้ไหมจำไม่ได้เลื่อนไปข้างบนเป็นลบนั่นเองใช่ไหมคะส่วนขั้วแอโนดมีประจุเป็นบวกใช่ไหมคะนี่จำให้ดีเลยนะแคโทดลบแอโนดบวกแคลบแอบวกจำให้ดีนะคะ ทีนี้คุณทอมสันนะคะ ได้ดัดแปลงนะคะหลอดรังสีแคโทดของคุณครุกขึ้นมาใหม่โดยการเจาะรูที่ตรงกลางขั้วแอโนด จากนั้นค่ะเขาได้ทำการเพิ่ม ฉากเรืองแสงนะคะมาไว้บริเวณหลังขั้วแอโนดตรงนี้นะคะดังรูปนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ คุณทอมสันค่ะก็ยังได้ทำการเพิ่มขั้วไฟฟ้านะคะเข้าไปในหลอดรังสีแคโทดนะคะ ขั้วไฟฟ้าเข้าไปในหลอดรังสีแคโทด สิ่งทำไมเขาถึง ต้องเพิ่มขั้วไฟฟ้าเข้าไปนะคะเหตุผลเป็นเพราะว่าเขาต้องการทดสอบค่ะสมมุติฐาน สมมุติฐานคืออะไรสมมุติฐานคือการคาดคะเนคำตอบไปล่วงหน้าใช่ไหมคะเขาเนี่ย สร้างไอตัว เขาเนี่ยได้ทำการเพิ่มขั้วไฟฟ้าเข้าไปนะคะเพื่อต้องการทดสอบสมมติฐานที่ว่าอะตอมเนี่ยประกอบไปด้วยอนุภาคที่มีประจุจริงหรือไม่นะคะรวมถึงถ้ามันคือประจุไฟฟ้าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นประจุไฟฟ้าชนิดใดระหว่างบวกกับลบนะคะนี่คือข้อสมมุติฐานของคุณทอมสันนะคะที่เขาได้แบบ ติ้งไว้นั่นเองนะคะทีนี้ค่ะ พอเขาทำการทดลองต่อทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะผลปรากฏว่ารังสีแคโทดค่ะ แคโทดขั้วอะไรนะแคโทดคือขั้วลบใช่ไหมแอโนดคือขั้วบวก รังสีแคโทดเกิดยังไง เกิดการ เบี่ยงเบนใช่ไหมคะผลที่เกิดขึ้นคือรังสีแคโทดเกิดการเบี่ยงเบนเข้าหาขั้วไหนขั้วบวกเห็นไหมคะนี่ เห็นสีเหลืองๆนี่ไหมคะนักเรียนนี่คือรังสีแคโทดเนาะเมื่อเอาขั้วไฟฟ้ามาเนี่ยขั้วบวกขั้วลบเนี่ยปรากฏว่ารังสีแคโทดเกิดการเคลื่อนที่ค่ะเข้าหาแผ่นของขั้วบวกในสนามไฟฟ้านะคะ จากนั้นค่ะเขาก็ยังทดสอบการเบี่ยงเบนของรังสีแคโทดในสนามแม่เหล็กด้วยค่ะ นะคะผลปรากฏว่าไงผลปรากฏว่ารังสีแคโทดเนี่ยเกิดการเบี่ยงเบนเข้าหาขั้วเหนือนะคะจากผลการทดลองนี้ค่ะทำให้ทอมสันทราบว่ารังสีแคโทดเนี่ยค่ะจะมีประจุเป็นลบนั่นเองนะคะรังสีแคโทดจะมีประจุเป็นนักเรียนเขียนเลยค่ะเป็นอะไรคะเป็น ลบนั่นเองนะคะ นี่คือหลังจากที่คุณทอมสันเนี่ยได้ทำการดัดแปลงหลอดรังสีแคโทดนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนคะ ทอมสันค่ะยังได้ทำการทดลองเปลี่ยนชนิดของแก๊สที่บรรจุในหลอดรังสีแคโทดนะคะผลการทดลองนะคะพบว่าได้ผลการทดลองเหมือนเดิมเลยค่ะทุกประการนะคะรวมถึงเมื่อเขาเนี่ยได้คำนวณหาค่าประจุต่อมวลนะคะหรือค่า E ต่อ M ของอนุภาคเนี่ยค่ะโดยเขาเนี่ยได้ทำการทดลองนะคะในสนามแม่เหล็กหรือสนามไฟฟ้านะคะเขาเลือกนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยไปยังรังสีแคโทดนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะถ้าเลือกใช้นะคะ สนามไฟฟ้านะคะหรือสนามแม่เหล็กอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจากที่รังสีแคโทดมันเคลื่อนที่มาเห็นไหมคะมันเมื่อเรานำขั้วไฟฟ้านะคะกับสนามแม่เหล็กเนี่ยมาออกแรงดึงตรงนี้ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ารังสีแคโทดเนี่ยมันก็จะเกิดการเบี่ยงเบนเห็นไหมกลับมาเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมนะคะซึ่งสภาวะเช่นนี้ค่ะมันเกิดจากแรงอะไรแรงของสนามไฟฟ้ากับ แรงของแม่เหล็กมันสมดุลกันนะคะเมื่อเขาพบว่าทั้งสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าสมดุลกันจึงทำให้เขาเนี่ยได้นำผลการทดลองเนี่ยค่ะมาคำนวณนะคะพบว่าจะมีค่า E ต่อ M หรือค่าประจุต่อมวลเนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.6 1.76 ค่ะ คูณ 10 ยกกำลัง 8 คูลอมต่อกรัมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเติมตรงนี้เป็นนิดนึงเนาะสมดุลนะคะสมดุลกัน นะคะ ซึ่งจากการทดลองนะคะ ซึ่งจากการทดลองและการคำนวณเนี่ยจึงทำให้ทอมสันสรุปได้ว่าอนุภาคของรังสีแคโทดจะมีอนุภาคประจุเป็น ลบนั่นเองและเรียกอนุภาคดังกล่าวนี้ว่า อิเล็กตรอนนั่นเองค่ะ อิเล็กตรอนนะคะอิเล็กตรอน โอเคนะเดี๋ยวเขียนภาษาอังกฤษให้หน่อยอิเล็กตรอน โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ ผู้ช่วยค่ะ ของคุณทอมสันอีกหนึ่งท่านนะคะ ในเรื่องของแบบจำลองอะตอมของทอมสันนั่นคือคุณโรเบิร์ตแอนดรูสมิลลิแกนนี่ชื่อยาวมากนะคะ หรือเราเรียกสั้นๆว่าคุณมิลลิแกนก็ได้นะคะ คุณมิลลิแกนนะคะ คุณมิลลิแกนเขาเนี่ยได้ทำการหาค่าประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนโดยใช้วิธี หยดน้ำมันค่ะ หยดน้ำมัน นะคะ เรามาดูวิธีการทดลองของคุณมิลลิแกนสักเล็กน้อยนะคะ ของคุณมิลลิแกนเนี่ยค่ะ เขาเนี่ยมีกล่องอยู่หนึ่งกล่อง มีสิ่งที่ใช้ในการส่องดูได้ตรงนี้นะ เป็นตาเราในการมองเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ฉีดพ่นเนาะ ละอองน้ำมัน จากการทดลองของคุณ มิลลิแกนเนี่ย เขาเริ่มจากยังไง เขาเริ่มจากการฉีดพ่นค่ะ ละอองน้ำมันให้มันเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะให้ละอองเนี่ยค่ะ ตกลงมาอยู่ที่แผ่นโลหะ หรือแท่นโลหะทั้งสองนะคะ สีเหลืองๆนี้นะคะ มันคือแผ่นโลหะนะคะ สองแผ่น จากนั้นค่ะ สีม่วงๆตรงนี้ค่ะ เขาก็ ยิงหรือใช้รังสี X ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคือรังสี X นะ X-ray นะคะ ตัวนี้นะ รังสี X เนี่ย ไปน็อกให้อิเล็กตรอนเนี่ยหลุดออกจากอะตอมค่ะ ในแก๊สในอากาศ แล้วจากนั้นเขาก็ให้อิเล็กตรอนที่อยู่ในอากาศเนี่ยค่ะ ไปเกาะติดบนหยดน้ำมันนะคะ จากนั้นหยดน้ำมัน เนี่ยนะคะ บางหยดเนี่ยก็อาจจะมีตัวอิเล็กตรอนเกาะเพียงแค่อนุภาคเดียวใช่ไหม บางหยดก็อาจจะมีอิเล็กตรอนเนี่ยเกาะอยู่ได้หลายอนุภาคนั่นเอง จึงทำให้ หยดน้ำมันเนี่ยค่ะ มีประจุเป็นลบ เพราะอะไร เพราะอิเล็กตรอนมันไปเกาะใช่ไหม อิเล็กตรอนมีอนุภาคประจุเป็นลบ ถูกไหมคะ จากนั้นค่ะ เมื่อหยดน้ำมันเนี่ยถูกอิเล็กตรอนเนี่ย ไปเกาะเสร็จปุ๊บเนี่ย หยดน้ำมันมันก็ได้ทำการตกลงมาใช่ไหมคะ ด้วยแรงดึงดูดของโลกผ่าน เห็นไหม ผ่านรูขึ้นมาเห็นไหม ผ่านรูเห็นไหม ตกลงมาสู่ แรงโน้มถ่วงของโลก ตกลงมาสู่พื้นล่างนะคะ ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก จากนั้นค่ะ เขาก็ได้ทำการผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปอีกค่ะ ที่ขั้วโลหะทั้งสอง แผ่นโลหะทั้งสอง ทำให้เกิดสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นอีก โดยด้านบนนะคะ เป็นขั้วบวกและด้านล่างเป็นขั้วลบนะคะ หยดน้ำมันเนี่ยค่ะ มันก็จะเคลื่อนที่ตกลงมาอย่างช้าๆนะคะ จากนั้นเขาก็ทำการปรับค่าในสนามไฟฟ้าเนี่ยให้เหมาะสมจนกระทั่งน้ำมันมันหยุดนิ่งนะคะ แล้วเขาก็ ได้ทำการ คำนวณดูนะคะซึ่งค่าแรงไฟฟ้าเนี่ยผลที่เกิดขึ้นคือค่าแรงของประจุไฟฟ้าเนี่ยค่ะจะมีค่าเท่ากับแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะจึงทำให้ คุณ มิลลิแกนเนี่ยค่ะสามารถที่จะคำนวณนะคะหาค่าประจุ ออกมาค่าประจุของอะไรของอิเล็กตรอนนะคะค่าประจุของอิเล็กตรอน มีค่าเท่ากับ 1.602 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมป์ค่ะ จำไว้เลยนะคะโดยสรุปนะคะ คุณมิลลิแกนนะคะได้ทำการหาค่าประจุของอิเล็กตรอนโดยใช้วิธีที่ชื่อว่าหยดน้ำมันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะทีนี้ค่ะเมื่อ เราเนี่ยทราบค่าประจุของอิเล็กตรอนแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะคำนวณหามวลของอิเล็กตรอนได้ดังนี้ค่ะ จาก E ส่วน M นะคะค่าประจุต่อมวลนะคะที่คุณทอมสันเนี่ยคำนวณได้เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.76 คูณ 10 ยกกำลังลบ8ค่ะพูดผิดค่ะลบ8 คูลอมป์ต่อกรัมค่ะ โดยค่าประจุ นะคะที่คุณ มิลลิแกนคำนวณได้มีค่าเท่ากับ 1.602 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมป์นะคะสิ่งที่เราต้องการหานั่นคือมวลของใครของอิเล็กตรอนนะคะวิธีการหาค่ะ ดังนั้นนะคะ E ต่อ M เท่ากับ 1.76 คูณ 10 ยกกำลัง 8 คูลอมป์ต่อกรัมเราก็นำอิเล็กตรอนตัวนี้ค่ะไปแทนที่อิเล็กตรอนตัวนี้นะคะทำการย้ายข้างค่ะ M เท่ากับ 1.602 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมป์หารด้วยเท่าไหร่คะหารด้วย 1.76 คูณ 10 ยกกำลัง 8 คูลอมป์ต่อกรัมนะคะ เมื่อเราคำนวณด้วยเครื่องคิดเลขหรือคำนวณด้วยมือเสร็จสรรพมีค่าได้เท่ากับ 9.1 นะคะประมาณเนาะ 9.109 คูณ 10 ยกกำลังลบ 28 คูลอมป์ตัดคูลอมป์ได้เป็นหน่วยกรัมนั่นเองนะคะดังนั้นค่ะเราจึงสรุปได้ว่ามวลของอิเล็กตรอน 1 อนุภาค มวลของอิเล็กตรอน 1 อนุภาคจะมีค่าเท่ากับ 9.109 คูณ 10 ยกกำลังลบ 28 กรัมนั่นเอง นะคะ หรือถ้านักเรียนจำแค่ทศนิยม 2 ตำแหน่งเนาะก็ใช้ค่าประมาณได้ค่ะ คือค่าประมาณ 9.1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 28 กรัมนะคะ หรือจำเป็นค่าประมาณก็ได้เนาะโอเคค่ะ โอเคนะ โดยสรุปค่ะตอนนี้ค่ะ แบบจำลองอะตอมของทอมสันทำให้เราทราบถึงค่าประจุของอิเล็กตรอน รวมถึงมวลของอิเล็กตรอนแล้วนะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะนักเรียนคะผู้ช่วยเยอะนะคะของคุณทอมสันนะคะ นั่นคือคุณออยเกนโกลสไตน์ค่ะ หรือครูเรียกสั้นๆว่าคุณออยเกนละกันนะคะ ครูเรียกสั้นๆเนาะ คุณออยเกนค่ะ เขาก็ได้ทำการดัดแปลงหลอดรังสีแคโทดขึ้นมาใหม่นะคะ โดยเขาเนี่ยทำการเจาะรูค่ะ ตรงกลางเลยทั้งขั้วแคโทดและขั้วแอโนดนะคะ ย้อนกลับไปสักนิดนึงค่ะ ขั้วแคโทดมีประจุเป็น ลบใช่ไหมแอโนดมีประจุเป็นบวกนั่นเองนะคะ เมื่อเขาทำการเจาะรูนะคะ พบว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ย เมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปในหลอดรังสีแคโทดจะมีอนุภาคชนิดหนึ่งค่ะ ที่เคลื่อนที่เป็นไงคะ เป็นเส้นตรงนะคะ ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของรังสีแคโทดนะคะ ผ่านรูของขั้วแคโทดตรงนี้นะคะ และทำให้ฉาก ที่อยู่ด้านหลังขั้วแคโทดตรงนี้ค่ะ เกิดการเรืองแสงได้ นี่ค่ะ เกิดการเรืองแสงได้ เห็นไหมคะ เกิดการเรืองแสงได้นะคะ โกลสไตน์เนี่ยจึงเรียกรังสีชนิดนี้ค่ะ ที่เกิดหลังแคโทดนี้ว่ารังสีคาเนลค่ะ เรียกว่ารังสีคาเนลตรงนี้นะ Canal ray Canal ray นะคะ ซึ่งรังสี Canal ray ตัวนี้ค่ะ รังสีคาเนลตัวนี้ค่ะ เป็นรังสีที่มันเกิดการเบี่ยงเบนนะคะ ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับรังสีแคโทด โดยปกติแล้วรังสีแคโทดจะเคลื่อนที่ไปหาขั้วแอโนด แต่เผอิญว่ารังสีแคโทดตัวนี้มันเกิดการเคลื่อนที่ย้อนกลับมายังที่ฉากเรืองแสงนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณโกลสไตน์เนี่ยหรือคุณออยเกนนะคะ มั่วหมดแล้วนะคะ ตอนที่ครูเรียกชื่อนะคะ คุณออยเกนเนี่ยเขาจึงคิดว่ารังสีเนี่ยค่ะ จะประกอบไปด้วยอนุภาคที่มีประจุเป็นบวก นะคะและเมื่อเขาไปคำนวณหาค่าอัตราส่วนประจุต่อมวลนะคะหรือค่า E ต่อ M เนี่ยนะคะผลก็ปรากฏว่ามันมีค่าไม่คงที่ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับชนิดของแก๊สที่บรรจุในหลอด โอเคไหมคะนักเรียนอย่าจำสับสนนะคะถ้าเป็นคุณทอมสันเนี่ยคุณทอมสันถึงแม้ว่าเขาจะเปลี่ยนชนิดแก๊สในนี้แล้วค่า E ต่อ M ของ อิเล็กตรอนที่มีประจุเป็นลบเนี่ยก็ยังคงมีค่า E ต่อ M ที่คงที่แต่ถ้าเป็นของคุณโกลสไตน์หรือคุณออยเกนเนี่ยค่ะเป็นไงคะ เขาเปลี่ยนตัวของ แก๊สเนี่ย E ต่อ M นะคะก็จะไม่คงที่นะคะเนื่องจากอะไรมีประจุไฟฟ้าบวกนั่นเองนะคะดังนั้นค่ะเขาจึงเรียกอนุภาคบวกที่อยู่ในรังสีคาเนลตัวนี้ค่ะว่า โปรตอนนั่นเองเขาเรียกว่าโปรตอน โปรตอนนั่นเองนะคะโปรตอนจึ๊บ โปรตอน โอเคนะคะ โอเคเดี๋ยวขอเติมคำนิดหนึ่งนะคะ เรียกรังสีนี้ว่ารังสีคาเนลนะคะ Carnell ray แสดงว่ารังสีนี้ประกอบไปด้วย อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเป็น บวกแน่นอนนะคะเพราะเคลื่อนที่จากบวกมายังลบใช่ไหมแสดงว่าต้องมีประจุไฟฟ้าเป็นบวกนะคะ โอเคค่ะนี่คือการทดลองของคุณออยเกนนะคะซึ่งจากการทดลองทั้งหมดค่ะทำให้ทอมสันเนี่ยค่ะได้ทราบข้อมูลนะคะเกี่ยวกับตัวของอะตอมมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงเขาเนี่ยได้สร้างจินตนาการและเสนอแบบจำลองอะตอมขึ้นมาใหม่ที่สอดคล้องกับผลการทดลองนะคะแทนที่แบบจำลองอะตอมของดอลตันทีนี้เรามาดู แบบจำลองอะตอมของทอมสันกันเลยนะคะลักษณะของแบบจำลองอะตอมของทอมสันนะคะอะตอมจะมีลักษณะเป็นไงทรงกลมใช่ไหมคะซึ่งประกอบไปด้วยอนุภาคที่อยู่ภายในนี่อนุภาคที่อยู่ภายในที่มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกและประจุไฟฟ้าลบนะคะกระจายอยู่ทั่วไปในแบบจำลองนะคะโดยอะตอมนะคะจะต้องอยู่ในสภาพที่เป็นกลางทางไฟฟ้าด้วยนะคะคำว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าประจุไฟฟ้าบวกจะต้องเท่ากับประจุไฟฟ้าลบนั่นเองนะคะโดยสรุปค่ะทฤษฎีของ แบบจำลองอะตอมของดอลตันนะคะแบบจำลองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะโอเคนะคะ ทีนี้เรามาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่ในการทดลองนะคะ ของแบบจำลองอะตอมของทอมสันเนี่ยค่ะมีกี่ step 4 step นะ step ที่ 1 เริ่มจากหลอดรังสีแคโทดของใครของคุณครุกส์ คุณครุกส์คิดอะไรหลอดรังสีแคโทดใช่ไหมคะจากนั้นมาถึงคุณทอมสัน ใช่ไหมคะ คุณทอมสันก็ได้ทำการดัดแปลงหลอดรังสีแคโทดของคุณครุสขึ้นมาใหม่นะคะทำให้คุณทอมสันเนี่ยค้นพบอะไรคะค้นพบค่า E ต่อ M ของ อิเล็กตรอนรวมถึงค้นพบ ประจุของอิเล็กตรอนใช่ไหมคะประจุของอิเล็กตรอนนะคะทราบค้นพบไม่ใช่ค้นพบประจุค่ะครูพูดผิดนะคะค้นพบอิเล็กตรอนค่ะไม่ใช่ประจุเนาะค้นพบอิเล็กตรอน พบอิเล็กตรอนจากนั้นค่ะผู้ช่วยของคุณทอมสันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2ท่านใช่ไหมคะมีคุณอะไรบ้าง มีคุณ ถูกต้องค่ะมีคุณมิลิแกนใช่ไหมคะมิลิแกนเขาได้ทำการ ทดสอบหรือทำการทดลองอะไรหยดน้ำมันใช่ไหมหยดน้ำมันนะคะ สิ่งที่เขาค้นพบคือเขาค้นพบ ค่าประจุ ของ อิเล็กตรอนนั่นเอง นะคะ จากนั้นผู้ช่วยของคุณทอมสันอีกหนึ่งคนนะคะคือคุณ โกลสไตน์นะคะโกลสไตน์ โกลสไตน์ โกลสไตน์ คุณโกลสไตน์นะคะเขาได้ ทำการทดลองนะคะโดยดัดแปลงหลอดรังสีแคโทดเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่ต่างจากคุณทอมสันกับครูคือเขามีการเปลี่ยนชนิดของ แก๊สใช่ไหมคะเปลี่ยนชนิดแก๊สที่บรรจุ ในหลอดนะคะ ผลปรากฏว่าค่า E ต่อ M เป็นไงไม่คงที่ ไม่คงที่นะคะรวมถึง การเคลื่อนที่ของ รังสีแคโทดนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามนั่นคือจาก ขั้ว ไหนขั้ว บวกใช่ไหมเคลื่อนที่จากขั้วบวกมายังขั้ว ลบนะคะจึงทำให้โกลสไตน์เนี่ยค่ะพบว่ารังสีที่เป็นรังสีคาแนลตัวเนี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เกิดในทิศทางตรงกันข้ามตัวเนี้ยค่ะจะเป็นรังสีที่มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกถูกไหมคะเป็นบวกเขาจึงเรียกชื่อนะคะรังสีตัวนี้ว่า เป็นโปรตอนนั่นเองนะคะก็คือพบโปรตอน พบโปรตอนโอเคนะ โอเคค่ะนี่คือสรุปนะคะภาพรวมนะคะของแบบจำลองอะตอมของทอมสันนะคะณจุดนี้ค่ะแบบจำลองอะตอมของทอมสันเนี่ยถือว่าเป็นแบบจำลองอะตอมที่มันมีความก้าวหน้านะคะมากเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมนะคะเพราะทอมสันเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านแรกนะถือว่าเป็นท่านแรกเลยที่แสดงเกี่ยวกับรายละเอียดภายในอะตอมนะคะทำให้ภาพนะคะของอะตอมเนี่ยมันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ก็ ยังคงไม่สามารถอธิบายนะคะถึงผลการทดลองอื่นๆได้มากมายนักนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงต้องมีการค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะนำเสนอแบบจำลองอะตอมที่มีความใกล้เคียงกับอะตอมของธาตุในปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะโอเคค่ะหวังว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจนะคะในคลิปวิดีโอนี้ EP นี้นะคะถ้านักเรียนมีคำถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหนฝากคำถามไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยค่ะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะหรือกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูแพรวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนั่นคือ EP ของแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ